ดูด่วนทีมชาติไทยฝากวาทะเด็ดถึงเหงียนหลังจากห้าวนักขณะที่เหลือเชื่อเวียดนามไม่สนโลกยกผู้ตัดสินกาตาร์ฮีโร่พร้อมเตรียมเดินสายบราซิลเวโอนอีกเพียบเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้เนี่ย จัดเต็มก่อนเกมนะครับทีมชาติไทยจะลงสนามเจอกับเวียดนามห้ามกราคมนะครับวันนี้วันที่สี่และเหลืออีกเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับกระแสเกมนี้คึกคักนะครับบัตรเข้าชมถูกจำหน่ายหมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครซื้อไม่ทันเนี่ยก็ต้องดูถ่ายทอดสดหรือไปที่หน้าสนามกันได้มีจอยักษ์ให้ดูก็ไปซึมซับบรรยากาศนะครับเพราะว่าราคาตั๋วผีเนี่ยโหมันโก่งขึ้นไปสูงเวอร์จนเกินไปครับคุณผู้ชม อย่าไปอุดหนุนเลยนะเพราะว่า ไม่นั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ มีต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับแล้วเขาแบบดีดราคากันแพงเกินไปนะ เออก็เนี่ยดูถ่ายทอดสดแต่ อยากให้ไปดูที่สนามเนี่ยไปเชียร์กันที่จอยักษ์อะผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ดีนะครับเสียงเฮมันแบบจะได้แบบ ดังมากๆเลยที่ราชมังครับ ทีมชาติไทยวันนี้เนี่ย จะซ้อมที่ สนามซ้อม บี จี นะครับจะไม่ได้ไปซ้อมที่ราชมังเพราะอิชิต้องการให้นักเตะเนี่ยพักร่างกายให้มากที่สุดเมื่อวานนี้ก็ล้ามากเดินทางมาถึงทุ่มกว่า กว่าจะเข้าโรงแรมกว่าจะได้นอนเดี๋ยวต้องถ้าเกิดมาเดินทางมาที่ราชมังอีกเนี่ยมันใช้เวลาเยอะก็เลยพักซ้อมที่ บี จี ซ้อมเรื่องของ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแล้วก็แท็กติกที่จะใช้เข้าทำนัดเจอเวียดนามนะครับปฏิวัติคำไหมกันหน่อยนี่คือผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติไทยที่ฟอร์มดีมากนะครับในเกมล่าสุดช่วยป้องกันประตู เสียไปเพียงแค่สองลูกทั้งที่ไทยอ่ะน่าเสียมากกว่านี้นะครับปฏิวัติเนี่ยเปิดใจเขาบอกว่ามันยังมีอีกเกมให้เราแก้ตัว พี่นิวพีรดลฉ่ำรัศมีก็พยายามปลุกใจให้นักเตะทุกคนมั่นใจว่าทีมชาติไทยสามารถกลับมาได้ เราต้องทำเต็มที่ต้องสู้ต่อในเกมสุดท้าย ไม่ว่าจะเจอใครทีมชาติไทยต้องรัดกุมอยู่แล้วและต้องเน้นให้มันมากขึ้นเพราะมันเป็นเกมสุดท้ายของเราเกมที่จะส่งผลว่าเราจะได้แชมป์หรือไม่ได้ หลังจบเกมโค้ชอีชิบอกว่าเราต้องสู้ผ่านมาเจ็ดเกมแล้วเหลือแค่นัดเดียวไม่มีทางอื่นต้องก้มหน้าก้มตาสู้อย่างเดียว ปฏิวัติยังฝากวาทะเด็ดไปถึงทีมชาติเวียดนามเขาบอกว่า เขามั่นใจมากๆเพราะถ้วยชิงแชมป์อาเซียนมาที่ไทยแล้วมั่นใจว่าทีมชาติไทยจะได้แน่นอนขอบคุณแฟนบอลที่คอย support พวกเราเกือบ ห้าหมื่น คนที่จะมาในสนามขอบคุณมากๆเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดมันเป็นเกมนัดสุดท้ายของทีมชาติไทยในรายการนี้อยากได้แชมป์เราจะสู้เราจะสู้เต็มที่ต่อหน้าแฟนบอลนะครับอันนี้เป็นคำพูดของปฏิวัติคำไหมก็เดี๋ยวรอดูนะครับเรื่องของ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเนี่ย อี จี จะเช็คในวันนี้ว่าใครพร้อมที่สุดบ้าง แต่ใจจริงๆนะจัดเต็มไปแบบไม่มีกั๊กครับเกมนี้ เริ่มเกมมาต้องประตูแรกให้ไวที่สุด ถ้าเล่นยืดเยื้อเนี่ยอาจจะเสร็จแต่ถ้าเกิดเล่นเร็วบุกนำเปิดพื้นเปิดเกมลุกใส่แล้วนำไวเนี่ยผมว่าโอกาสปิดตั้งแต่ เก้าสิบ นาทีมีเลยนะครับ รอดูแล้วกันนะครับคือถ้ายืดเยื้อไปเรี่ยวแรงของเรามันจะจะเริ่มหมดมันจะเข้าทางเวียดนามไงแต่ถ้าเกิดเรายิ่งปิดเกมได้ดีนำ หนึ่งศูนย์ ปุ๊บนะบอกเลยว่า เจอบรรยากาศที่ราชมังเนี่ยเวียดนามมีขาสั่นแน่นอนคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะ ต้องต้องจัดเต็มตั้งแต่แรกอะเดี๋ยวรอดูเรื่องของ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยค่อยว่ากันเดี๋ยวจะมาอัปเดตแล้วกันนะครับจากนั้นเนี่ยขยับไปพูดถึงเวียดนามกันหน่อยหูเวียดนามนี่เขาทำเรื่องเหลือเชื่อในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหนนี้นะครับ เขาฉลองแชมป์กันแล้วทั้งที่ยังไม่ได้แชมป์และล่าสุดคุณผู้ชม จำผู้ตัดสินคนนี้ได้ไหมซาลมานอาเมดฟาราฮีเนี่ยซึ่งเป็นผู้ตัดสินชาวกาตาร์เป่าในเกมที่เวียดนามเปิดบ้านเอาชนะไทย ล่าสุดหลังจบเกมเนี่ยผมงงนะ คือเวียดนามยกย่องผู้ตัดสินคนนี้เป็นฮีโร่ เป็นฮีโร่ต่อจากเหงียนซวนซอน แฟนบอลเวียดนามถึงขั้นไปขอลายเซ็น ซึ่งแฟนบอลเวียดนามขอลายเซ็นเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ผู้ตัดสินอย่างซาวมานแจกลายเซ็นทั้งที่ยังอยู่ในชุดทำหน้าที่อ่ะ มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดผมก็เพิ่งเคยเจอนะตั้งแต่ดูฟุตบอลมามันได้ด้วยครับคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ย มันก็ไม่แปลกใจแหละที่แฟนบอลทั่วอาเซียนน่ะจะคิดว่าผู้ตัดสินคนนี้ เข้าข้างเวียดนามก็หลังจบเกมแจกลายเซ็นน่ะเพราะมันเป็นภาพที่ไม่ดีนะครับผมว่าฟีฟ่าต้องดูหน่อยแหละ มันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ได้อะมันบ่งบอกว่าแบ่งข้างชัดเจนนะที่เป็นแบบเนี้ย เฮ้ยมันใช่เหรอเนี่ยไม่สนผิดถูกจริงๆนะสำหรับเวียดนาม นอกจากนี้เนี่ย เวียดนามเนี่ยคุณผู้ชม ตอนแรกเนี่ยเขาก็ด่าอินโด ด่านู่นด่าไทยบอกอุ้ย ไม่ภูมิใจหรอกใช้ตัวลูกครึ่งตัวโอน ตัวลูกเสี้ยวก่อนหน้านี้เลยนะช่วงช่วงก่อนนั้นเนี่ยนานๆอ่ะ เป็นพระเอกเลยใช้เวียดนามแท้ๆเนี่ยภูมิใจกว่า แต่ตั้งแต่เขาไปเอาเหงียนซวนซอน มาปุ๊บโอนมาไม่มีลูกครึ่งลูกเสี้ยวอะไรทั้งนั้นเนี่ยแล้วมันยกระดับล่าสุดเวียดนามกลับคำครับคุณผู้ชมไม่สนแล้วเรื่องตัวเวียดนามแท้ๆตอนนี้กำลังบ้าแฟนบอลเวียดนามเนี่ยแห่ในโซเชียลบอกว่าให้สมาคมฟุตบอลเวียดนามไปโอนนักเตะบราซิลมาเพิ่มเพื่อที่จะลุ้นไปบอลโลกซะแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหกลับคำอย่างไว คือถ้าเป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวเนี่ย แบบไทยเนี่ยลูกครึ่งเยอะผมว่ามันก็คือลูกครึ่งทีมชาติไทยอ่ะมันก็มีความเป็นคนไทย ไอ้อย่างอินโดเนี่ยก็มีลูกเสี้ยว แต่เวียดนามคือบราซิลแท้แต่โอนมาเล่น เวียดนามนี่ไม่สนเขาบอกว่าตอนนี้เวียดนามนะครับแฟนบอลเรียกร้องให้โอนอีกสามนักเตะบราซิลมาช่วย และเป็นสามนักเตะบราซิลที่ฟอร์มดีในลีกคนแรกคือจิโอวาเน่แมกโนอีกหนึ่งคนคือเฮนดริโอและก็ยานเคลซิโอ เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ย นี่อาจจะไม่ใช่เวียดนามและอาจจะเป็นบราซิลนาม นี่เขาไม่สนใจแล้วไม่สนโลกแล้วไม่สนว่าใครจะด่าไม่สนว่าเคยจะแบบอินกับนักเตะแท้ๆแล้ว พอรู้ว่าโหเหงียนซนๆมันเข้ามายกระดับนะ กลับคำเลยครับคุณผู้ชม ผมว่ามีแน่บราซิลอีกอ่ะ สามสี่ คนนะเวียดนามชุดนี้เนี่ย รอติดตามแล้วกันเดินสายบราซิลเวแล้วครับสำหรับทีมชาติเวียดนาม เออนะครับ ชิงแชมป์อาเซียนความสำเร็จถ้วยแชมป์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงทีมทีมหนึ่งได้ไวมากนะครับจากทีมที่ต่อต้านไม่เห็นด้วยเลยแต่ตอนนี้เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอยากได้เพิ่มก็ดูกันอ่ะ ก็ประมาณนี้เรื่องของเวียดนามมาอัปเดตก็ติดตามรับชมนะครับทีมชาติไทยของเราจะเจอกับเวียดนามครับชิงแชมป์อาเซียนนัดที่สองในวันที่ห้ามกราคมนี้ สองทุ่มนะครับถ่ายทอดสดหลายช่องทางเลยนะครับไทยรัฐ บี จี ทู เอ ไอ เอส ก็ติดตามรับชมกันได้รวมไปถึงใครมีบัตรกำกำบัตรของตัวเองให้แน่นๆแล้วไปชมไปเชียร์กันที่สนามเยอะๆไปกันให้เต็มความจุบัตรขายหมดแล้วอยากให้เข้าไปกันเต็มนะครับรวมไปถึงใครไม่มีบัตรและอยากไปเก็บบรรยากาศ หน้าสนามที่แฟนบอลคึกคักน่าจะคึกคักตั้งแต่ช่วงเวลา สามโมง สี่โมงอ่ะเพราะมันวันอาทิตย์ด้วยก็ไปกันได้เขามีตั้งจอยักษ์ที่หน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากบรรยากาศคือโคตรดีแน่นอนผมการันตีนะครับสักครั้งหนึ่งไปเชียร์ทีมชาติไทยที่สนามอ่ะมันแน่ๆนะครับและยิ่งเจอเวียดนามเนี่ยศึกแห่งศักดิ์ศรียอมกันไม่ได้และมีแชมป์อาเซียนเป็นเดิมพัน ความมันระดับห้าดาวแน่นอนเกมนี้ตอนนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยกำลังเร่งฟื้นฟูร่างกายตัวเองเพื่อจะกลับมาพร้อมที่สุดและใส่กันเกินร้อยในเกมที่เราจะเจอกับเวียดนามในบ้านของเรา ยืนยันเลยว่านักเตะอิชิอิทุกคนสู้และอยากจะมอบของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนบอลชาวไทยด้วยการเป็นแชมป์อาเซียนนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุยคอนเฟิร์มรวมไปถึงคลิปนี้ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันเช่นเคยนะครับจะได้มุ่งสู่ สามแสน ซับไปด้วยกันยังไงก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปก่อนสวัสดีครับ